ใบพัดลม 18 นิ้วมัน 18 นิ้วเหมือนกันนะแต่ไอ้รูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับมันมีรู 8 มิลกับรู 9 มิลนะครับไอ้รู 9 มิลเนี่ยแค่ยี่ห้อฮาตาริ 18 นิ้วนะครับเวลาไปซื้อชอบบอกคนขายว่า 18 นิ้วเฉยๆนะฮะเวลาเอามาแล้วมันก็ต้องมาหลวมแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับมันไม่ใช่ของมันไงนะครับ ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ฮาตารินะครับรู 18 นิ้วมันจะแค่ 8 มิลส่วนมากนะครับแต่ฮาตาริเนี่ย มันจะ เป็นรู 9 มิลรูฉะนั้นคราวหน้านะครับใครที่เป็นพัดลม 18 นิ้วก็ดูยี่ห้อของตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็เวลาไปซื้อนะครับให้รูมันตรงกันกับของเดิมนะฮะไม่งั้นมันจะคอแคกคอแคกแบบนี้แหละเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ซื้อมาแล้วทำไงเดี๋ยวช่างโห้มา หาวิธีแก้ไขให้ครับผมไหนๆมันซื้อมาแล้วนี่นะครับคืนก็ไม่ได้มาเดี๋ยวมาลองดูกัน นี่นะครับกระดาษก็ตัดมานะฮะอันนี้เป็นกระดาษหนังสือธรรมดาสมุดธรรมดานะครับก็ยาวประมาณ17 เซนนะฮะผมลองม้วนดูมันจะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาม้วนตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะฮะตรงเนี้ยครับเนี่ยม้วนม้วนม้วน นี่ครับม้วนประมาณอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วก็ นะเอากาวร้อนเหยาะเหยาะไว้หน่อยเหยาะเหยาะนิดนึงนะเหยาะนิดเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็ติดนี่ ติดมาเลย เห็นไหมนี่ติดแล้วนะกว้างประมาณ3 เซนนะฮะกว้างประมาณ3 เซนหรือบอกนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมานี่ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่นี่นะครับ นี่ใส่เข้าไปในรูนี่ นี่ใส่เข้าไปในรู นี่ดันเข้าไปเลยเห็นไหมครับครับแล้วก็ กาวเหยาะไว้หน่อยหนึ่งนะฮะให้มันติด เข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นรูอยู่ประมาณ8 มิลนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ตัดกระดาษเผื่อยาวกว่านั้นหน่อยก็ได้นะเพราะว่ากระดาษมันคงไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับ นี่แล้วก็ใส่ดู นะฮะ ครับ เรียบร้อยนะหายคอกแคกแล้วไหมครับดินี่ แน่นแล้วนะครับนี่ ก็ใส่นี่เข้าไป ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้วลองนิดเดียวนะครับเพราะว่าตะแกรงมันไม่มีลองนิดเดียวพอ ก็ใช้ได้นะครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะฮะก็ทำแบบนี้แหละนะครับง่ายๆไม่เสียตังค์นะครับ แล้วอย่าลืมด้วยเวลาไปซื้อข้างหน้า บอกยี่ห้อเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะหยิบ 18 นิ้วฮาตาริให้อยู่ร่ำไปนั่นแหละนะครับ